คือนั่งซ้อนกันปานเป็นหน่อยเถอะนะฮะ น่ารักแพ็คคู่เลย อ้าวแม่ก็สิล้มตายค่ะตะเว้า <laughs> อืม อืม ให้หนูเล่นด้วยนะพี่นะ ให้ผมเล่นด้วยนะ หิมะละลายพี่น้อง มันกำลังเป็นน้ำแล้ว มันนี่ก็มาหาขูดออก ขูดออกน้ำบานน้ำหยังหันนะขูดขี้ไข่ขี้หยังอัน ไอ้ตะไคร่น้ำนะ มันละลายหมดแล้วพี่น้อง มาไป ก็สิออกมาทำความสะอาดบ่ พยากรณ์ว่ามันสิมาอีกมื้อแลงมื้อแลงหั้นนะกลางคืนเดี๋ยวหิมะจะมาอีกว่าซั่น ก็เลยฟ้าวตักอันซุ่มมันละลายออกก่อน มันยุบลงเป็นเป็นละลายเป็นน้ำแล้วนะ แจ็ค <laughs> โอ้ยเหงือดไหลาย ถ้าหน้าร้อนมึงสิอยู่จั่งใดล่ะจอดแจ็ค ไม่มีหิมะให้เล่นนะ หืม พุ่นน่ะมันละลายเบิดเลยอยู่นำต้นไม้เด้อ <coughs> อ้อม มันไปดูน้องไปมันขึ้นไข่ขึ้นได้อย่างนี้พี่น้อง ป่วยมันขึ้น แบบ จามเป็นละร้อยเที่ยวพุ่นล่ะพี่น้องบัดนี้ก็ปวดหัวเนาะเป็นภูมิแพ้แล้วก็บัดนี้ ขี้มูกไหลแล้วก็ปวดหัวเป็นไข้ มื้อนี้ก็ฟื้นขึ้นจักหน่อยอัดยาลงไปโอ้โหบ่ตื่นเลยพ่อใหญ่ตัวเบิ่ง หมาเบิ่งแมวมาขึ้นข่อยนอน บ่ไหว เอ้า อิหยังล่ะ อันมีสายเข้า สายเข้าโทรศัพท์ข่อย เบอร์อิหยังน้อ เดี๋ยวค่อยเบิ่งทีหลังค่อยไปเช็คทีหลัง จักมันเบอร์อิหยัง แต่ว่าจะเป็นอันสแกมเนี่ยบ่ อันสิขึ้นว่าสแกมนะเฮาเฮาล็อกไปแต่ว่าอันนี้จักมันเบอร์อิหยัง เบอร์ทนายบ่หรืออิหยัง อืม เพราะว่าพ่อใหญ่บอกไว้ว่า ถ้าอันใดบ่แม่นชื่อนั่น อย่ารับสายเด้อว่าซั่นข้อยก็บ่รับว่าอิหยัง เพิ่นว่าบ่ให้รับสายข้อยก็บ่รับสายแหล้วเนาะ น้ำแข็งแม่เอามาวางไว้ก้อนใหญ่เลยนะ ไปดูกับน้องสิขุดช่วยน้องสิเร็ว รู้บัวบัวลงแล้วมันเป็นน้ำแล้วพี่น้อง <laughs> อยากอาบเอาพุ่นได้อย่าตั้งใจมันน่ะ เสียงอีหยังละจอดแจกห้องอืดอืดอยู่พุ่น สิเรียกอันน่ะ ย่างเข้าไปเบิ่งอันนั้นก็น่า สิย่างเข้าไปเบิ่งเห็ดซะม้อ อันว่ามันหยังดอกข้อยข้องใจนะตอนก่อนมันหิมะสิลงน่ะมันเป็นดอกจุ่มๆออกมาแล้วนะอันเห็ดนางรมน่ะพี่น้องขอนเก่าน่ะ บัดนี้อัน ข้อยเห็น ยายอันนึงจักอยู่ประเทศใดดอก พอไปหาเห็ดนางรมน่ะดอกงามงามหิมะเพิ่นก็ยังมีหิมะคือกันเด้ข้อยสิย่างไปหาเบิ่งอยู่ ตอนนี้ก็เบิ่งหมาเล่นหิมะไปซะก่อนพี่น้อง พากันมาทำความสะอาดหิมะนะพี่น้องเนาะมันละลายแล้ว มาทำความสะอาดพาลูกมาเล่นหิมะนะมันอะ โอ๊ย อือหือ หิมะร่วงใส่หัวแม่ สร้างบ่เย็นเนาะจอดเอ้ยแจ๊กเอ้ย เอาดากแซ่หิมะอยู่นี่